สวัสดีค่ะน้องหอมวังเรียนนะคะ ตอนนี้น้องหอมก็มาอยู่ที่ เหมือนประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ อันนี้คือที่สวนหลวง ร.9 นะคะ ตอนนี้น้องหอมมาอยู่ที่ตรงโซนญี่ปุ่นนะคะ คือสวยงามมากเขาตกแต่งคือสวยงามจริงๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นเสามาอย่างนี้ หรือว่าตอนนั้นไม่มีน้ำหรือเปล่าหรือว่ามีหรอไม่เคยรู้อ่ะ
ใช่สมัยก่อนน่าจะไม่เคยมีน้ำ
เพราะไม่เคยมา
มันมีสะพานเชื่อมกันเนี่ยเห็นมีสะพานลง มีทางเดินลงสงสัยน้ำท่วม
เพราะไม่เคยมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันดูดีไหมคะ ไปค่ะ นี่นะคะ มันก็ยังมีก้อนหินอะไรแบบเนี้ย สงสัยอาจจะเป็นน้ำท่วมมาหรือว่าเขาทำเป็นหนอง
เป็นหนองเป็นบึงเนี่ย
เป็นบึงบ่ออะไรหรือเปล่า
เป็นบึงบ่อเนี่ย แล้วยังมีทางลงด้วยนะ เห็นไหมตรงนู้นนะครับ ตรงก็เลยก้อนหินไปเห็นไหมน้องหอมเห็นไหมแล้วตรงนกก็
เห็นค่ะอุ้ยมันมีปลาด้วย
ปลาสวายตัวเบ้อเร่อเลย
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ตัวใหญ่แล้วก็มีไอ้ ตรงที่นกอยู่เนี่ย นกกระยางอยู่มันเป็นสะพานเดิมมันนะ
มีคนเดินอยู่
นะครับ ใช่มีคนเดินในนี้เป็นที่เดินออกกำลังกาย ของชาวบ้านเขาเข้ามาเดินกันก็เปิดตั้งแต่7 โมงเช้าเอ้ยตั้งแต่ตี 5ถึงทุ่มหนึ่ง
เดี๋ยวเรา
นี่ไงเขาเดินวิ่งออกกำลังกายกัน
มาชม เรามาชมต้นไม้นี้นะคะคือสวยงามมากเลยนะคะยังต้นเล็กๆอยู่เลยค่ะ
ต้นเล็ก
เอ๊ะทำไมมันต้นเล็กจัง
ๆอ๋อ
มันเล็กเท่านี้หรอหรือว่า
ไม่ มันเป็นบอนไซ
อ๋อมันเล็กแค่นี้ใช่ไหมมันจะไม่ใหญ่แล้วใช่ไหม
มันเป็น บอนไซตะโกดัดใช่จริงๆมันจะใหญ่แหละแต่นี่เขาตกแต่งให้มันเล็กเท่านี้
อ๋อ พอมันใหญ่ขึ้นมาก็ตัดอย่างนี้ใช่ไหม
คือ ตัดให้มันเล็กลงใช่ถูกต้อง
ต้นนั้นน่ะสวยมีใบเยอะ อันนี้ไม่ค่อยมีเยอะ ต้นนั้นน่ะสวย
เออใช่ใช่
ก็มาอยู่ที่ตรงโซนดอกไม้นะคะ ต้นไม้คือน่ารักมากเลยเหมือนเห็ดมากเลยกลมๆบักเลยอ่ะ สวยมาก
อันนี้เป็น
ดอกอะไรคะ
ดอกหงอนไก่
หอนไก่
หงอน
หงอน
ไก่เคยเห็นไหมไอ้ไก่ตัวผู้ที่มันมี ไอ้แดงๆอยู่บนหัวมันนะ
อ๋อค่ะ
ครับเนี่ยก็คือดอกหงอนไก่
ค่ะ
เขาเรียกกันอย่างนั้นนะ
โอเค
ไก่ไป
อุ้ยเหมือนรูปเห็ดอ่ะ สวยมากเลย
โอเค
ถ้าใครอยากจะกินเห็ดนะมากินที่นี่ได้เลย
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงกลับ
เหมือนเขาจะปิดแล้วบอก
ไม่ปิดทุ่มหนึ่ง มาละ
ว้ายหมวกแดงแปะเลย
อันนี้มันจะมีไอ้
สาวน้อยหมวกแดง
นี่มีนี่ด้วย
เฮ้ยมีอุโมงค์อ่ะ
อุโมงค์เข้าไปเลย
เนี่ย น้อง
อุโมงค์กาลเวลา
ทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งแล้ วโอ้คือฝั่งนี้จะเป็น สวนสาธารณะ
นี่
สาธารณะอ่ะ
ด้านหลังจะเป็นนั้น
ด้านหลังโอ้
จะเป็นสัญลักษณ์ของสวนหลวง ร.9
สวยมากเลยอ่ะ มีเป็น แหลมแหลมทองอ่ะ
เฮ้ยอุโมงค์มีเพียบเลยเนี่ย
จริงด้วย
มีหลายรูมีหลายอุโมงค์ไป เห็นอุโมงค์ว่าเยอะมาก
ใช่ เยอะมาก
หน้าอุโมงค์นั้นเลยนะครับอันนี้สวนหลวง ร.9 เขาจะทำเป็นอุโมงค์ต้นไม้ครับ
แต่
แล้วก็สัญลักษณ์ของสวนหลวง ร.9 ก็คือข้างหลังหัวผมเนี่ยข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวเราไปกันครับ
ข้างหลังนี่
โอ้ย อย่างนี้ นี่พี่
อุ้ยตรงนี้ก็สวยเป็นเห็ดอ่ะ ถ่ายรูปดีไหม
ถ่ายรูปเก็บไว้
ถ่ายรูปตรงเห็ดถ่ายรูป
ถ่ายรูปเก็บไว้ มันย้อนแสงมากเลยต้องมาทางนี้เห็ดทางนี้ดีกว่าไอ้นี่ดอกอะไรก็ไม่รู้ทางนี้ดีกว่า
สวยมาก
เรามาช่วงเย็นครับ
ใช่ค่ะ
4 โมงเย็นก็จะมีบรรยากาศไปเรื่อยคนก็มานั่งเล่นว่าวกันเห็นไหมครับ
อยากเอาว่ามาเล่นจังเลย
นี่ก็มีสวนหิน
ต้นอะไรเนี่ยพี่
ต้น
นั่นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
อ๋อนี่ต้นสนเหมือนกันสนอะไรก็ไม่รู้พี่จำไม่ได้
ผมขอใส่หมวกดีกว่าร้อน
อยากให้พี่ FC ช่วยตอบน้องหอมหน่อยนะครับตอบพี่ก้องด้วย อันนี้คือสนอะไรนะครับนี่สนอะไร ต้นสนแน่นอนแต่สนอะไรเท่านั้นเองนี่ก็สนครับ แต่สนอะไรนี่ไม่เข้าใจ ต้อง ถ้าอยากรู้จริงๆต้องไป search ดู นะครับ นี่ต้นสน
ต้นนี้สูงมากเลยอ่ะ
นี่ต้นสนสนเมืองนอกนะเนี่ยแต่ว่าอยู่ในเมืองไทย โอ้ยเห็นไหมนู่นคนไปถีบเรือกันเต็มเลยน้องหอม
เราไปถีบไปพี่
ไป เราไปถีบกันดีกว่าถีบเรือเป็ด
ถีบเรือ
ถีบเรือเป็ดมีขนมให้กินด้วย
คือ ไม่เคยนั่งเรือถีบสักครั้ง ทดลองดูไหม
ได้เลย จะไปด้วยกัน ซื้อน้ำด้วยดีกว่า พอแห้งละ
เขาขายตรงไหน
นี่ข้างหน้า
อ๋อ
ข้างหน้านี่ไง
เมื่อกี้เราก็แวะไปซื้อน้ำมานะคะ ร้านอยู่ตรงนั้น
ร้านอยู่ตรงนั้น
เราไปที่ตรงนั้นกันไปดูตรงนั้นกัน
นี่ วิวสวยจริงๆนี่ทางไปทางนี้นี่เดี๋
สวยมาก อุ้ยถึงที่ตรงนี้นี่ว่ะ
ยวหอมต้องไปยืนตรงนู้น ตรงหน้าตรงนู้น
อุ้ยเรือถีบคนว่าถีบเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่เหลือแล้วมั้ง
มีอีกบานตะไทโก้ เนี่ย
อ๋อเยอะจริง มีส่วนของล็อกเก้าอ่ะ
โอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอ
แล้วก็
ไป เดินนอกไปทางนู้นเดี๋ยวเราไปเรือเป็ด
เดินอ้อมไป
ต้องถ่ายต้องปรับแสง ใหม่ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของสวนหลวง ร.9 นะครับ เขาเรียกว่า หอ รัชมงคล เป็น ประวัติ เขาจะเปิดในช่วง วันธรรมดานะครับอันนี้เป็นวันหยุดนะ ในนู้นเป็นเรือเป็ดเต็มเลย เรือเป็ดเดี๋ยวไปขี่เดี๋ยวจะชวนน้องออมไปถีบ เรือกันนะครับ ร่มรื่นไหมดีไหม
คือดี
เฮ้ยเจ้าไอ้
ครั้งแรกเลยอะที่เข้ามาในนี้น้องนี่นะ
โอ้ตรงนู้นหอม ตรงนู้นคนเยอะเลย
ใช่
นะเยอะเลย
ไม่อยากขี่แล้วเรืออะกลัวอยู่
ไม่ต้องกลัว ไปถีบพี่จะพาไปถีบ จะได้ครั้งหนึ่งในชีวิตนั่นอีกคลิปหนึ่งครั้งหนึ่งในชีวิตถีบเรือเป็ด เนี่ยใกล้สนามบินเลยนะ
ไหนสนามบิน
สวยสวยดีอ่ะไป ยืน ขาวเลยอ่ะ มันมีที่จอดรถนะสองคัน
พายเรือเยอะเลย หันกล้องมาทางซ้ายกล้องหน้า เข้าไป เยอะเลยเข้าไปเลยเยอะเลย
ปั๊บ
สวย อะไรข้างหลังสวยดูเรือเยอะ
ที่ข้างหลังเนี่ยกระโดดนี่สิ เราต้อง
สด
ไป เที่ยวที่ เก่านะ
ของรัฐอันนี้คือไม่ต้องแกะเลย
ใช่แล้วอร่อยด้วย
มาจากญี่ปุ่น อ๋อประเทศจีน มาจากประเทศจีน ไม่ต้องแกะเลยเขาแกะให้เรียบร้อย ไม่ได้กิน ได้เดี๋ยว ไม่สวยมากเลยอะตอนนี้คือคนเขาพายเรืออยู่นะคะ มีทั้งพายเรือแล้วก็ ไอ้ที่เล่นเรือเป็ด โหเยอะมากเลย สวยด้วย ครั้งแรกเลยนะคะที่ได้มาเห็นเยอะขนาดนี้ ครั้งที่แล้วไปเห็นที่อะไรนะ บ้านรักไทย ครั้งนี้คือมาที่สวนหลวง ร.9 เลอเป็ดเยอะมาก เปียดกับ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  สวยมากเลยอะ ดูคนเยอะมากเลย สวยมาก ที่นี่นะ สวยจริงๆ คนนี่เยอะมากจริงๆนะคะ โอ้ สวยมากเลยอะครั้งแรกเลยที่ได้มาสวนหลวง ร.9
ข้างหลังเดินไปดิเดินไป เดินยกจากแลเลย นี่ครับ
ร้อน
ร้อนนี่ถนนภายใน
ร้อน อันนี้ก็คืออีกมุมหนึ่ง
สวนหลวงร.9มีเยอะ ดอกไม้นานาพันธุ์สวยมากเลยครับ
กลิ่นก็คือหอม
หอมมากถ้าคนแพ้กลิ่นดอกไม้เนี่ย ก็เตรียมใส่แมสด้วยนะครับเพราะว่า ฉุนไป นี่คือชื่อสะพานนี่น้องหอม
สะพานลอย
ไม่ใช่ <laughs> จะลันลอย หลังสิงอ๋อรู้แล้ว รู้แล้วกินดอกอะไร ดอกกระดังงา ดอกกระดังงานะอยู่ข้างนั้นก็มี นู่นมีถนนทางวิ่งเยอะแยะเลยหอมดูดิ ตรงนู้นก็มีเห็นปะ เยอะมากเลยอ่ะ นี่ด้านหนึ่งของมุมหนึ่ง หอนาฬิกา ระวังพี่เขาเยอะเดิน วิ่งไปเราเดินข้ามมาเร็ว วันนี้ สวนพฤกษศาสตร์
วงเวียนเวลา
วงเวียนวิลาวัน
วิลวัน
อันนี้ สวนพฤกษศาสตร์เกาะสาม
อันนี้เรียกเกาะสาม
ใช่สวนพฤกษศาสตร์เป็นสวนต้นไม้ทั้งนั้นเลยส่วนมากนะโดยรวม ที่นี่จะพืช เกี่ยวกับต้นไม้นานาพันธุ์ ต้นไม้นี่ วงมะเดื่อ ต้นมะเดื่อพูดง่ายๆอ่ะ อันนี้น้องหอมจะมาเดิน
ตรงนี้ มาที่ น้ำ มีขนมหลายอย่างเลยอ่ะ มีมะม่วงด้วย
โอเคเอาไหม
เอาไหม 30 บาท
โอเคหยอดตู้เลยนี่ ถ้าใช้แบงค์20อ่ะนี่ที่พี่มี
แม่20เหรียญ
นะพี่มี
เรามาสวนสาธารณะ
20 20เท่าไหร่20 บาทเหรอ
30มั้ง
เหรอ
30 บาท กินมะม่วง กินเหรอ
นี่ลองดูดิ ก็เราก็กินดิอ่ะ10 บาทอ่ะ
กินนะ
เอาไปเลยเนี่ย
ไม่ได้กินนะ
เฮ้ย เราจะกดดูเหรอไม่เอาพี่ยังไม่กิน เราจะกินอะไร เรากินอะไรหยอดตังค์มาสิจิ้ม อ๋อ
ร้านค้า เอ๊ะมันจิ้ม
ไม่ใช่เดี๋ยวที่เลขกดเสีย ตู้เสียครับ
ไม่เสียหรอกเราทำไม่เป็น
ไม่ใช่เขาบอกสินค้าหมดจะทำให้เป็นอะไรไม่ใช่โบราณขนาดนั้น เราเอาอย่างอื่นดิไม่เดี๋ยวก่อนหอม มาละม่วงใช่อิ่มชำระเงินเข้าไปสิ ชำระเงินชำระเงินจิ้มดิจิ้มดิ
ก็ไม่บอกว่าเครื่องเสียก็จิ้มเลยนี่ไงไม่เอาอ่ะ
จิ้ม เอาจิ้มดิ เอาจิ้มดิ งั้นเอาเป็นใหม่เคลียร์เคลียร์ เคลียร์เคลียร์ลบทิ้งก่อน เอาเป็นนี่แทน
25
23พอ23ดีกว่า
23
โอเคมีโอเค22 บาทโอเคจิ้มเลยใส่ชำระเงิน ใส่ไปเลย2 บาทมีนี่เหรียญบาท2 บาทอ่ะนี่ เหรียญ2 บาทเหรียญบาทไป
ครั้งแรกที่กดตู้
เหรียญบาทไปลองดูนะครับว่าจะออกไหมเนี่ยเบอร์23เนี่ยครับ มะม่วงชำระเงินแล้วจิ้มจิ้มสิ เอ้ยไม่จิ้มจิ้มข้างล่างนะดิ
นี่มันมาแล้วอ่ะ
โอเค สะสมแต้ม
เอ๊ะมันเปิดยังไงเนี่ย
งาทิ่มมันเข้าไปที่ มันหนัก
ได้ไปแล้วเอาม่วง ที่ไอ้นี่อ่ะ ที่ใส่สเต็กอะไรนั่นน่ะไม่ใช่
ไม่ใช่ไอ้นี่ต้นแปลงล้างขวดนี่ไง นี่ไง มันจะกลางไปเหมือนกับแปรงล้างขวด
นี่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 ไปต่อเลย
ไม่เดี๋ยวมันจะกลางเต็มที่เป็นแบบนั้น เขาเรียกต้นแปรงล้างขวด ไหนดูที่ตรงนี้มันเข้าได้ปะ ปิดอ่ะ แล้วจะมี ดูต้นตะบองเพชรไงนี่ไง ต้นตะบองเพชรมันปิด นี่ไง เนี่ยกระรอกที่เราว่าเนี่ย นี่ไงตะบองเพชร กระรอกนู่นไปแล้วขึ้นไปแล้วครับ เห็นกระรอกไหมครับขึ้นไปแล้วครับ
ไม่เคยเห็นหรอก ปากก็ไม่ติด
นี่ครับตะบ กระรอกครับกระรอกกระรอกกระรอก ดังนั้นแนวตะบองเพชรนะครับ มาแล้วครับน้องหอม น้องหอมเดินมาแล้วครับชมวิว
นี่นะคะมะม่วงนะคะที่เราไปกวดจากตู้มาได้พี่บอกว่าตู้เสียจริงๆไม่ใช่นะคะตู้ไม่เสียของเขาหมดเฉยๆต้นง้อ
พี่ครับท่านพี่ ไม่ใช่ดอกไม้มันทำมันเหมือนง้อไหมมองไกลๆอ่ะ ว่าทำไมง้อต้นง้อจริงๆดอกไม้มันรวมๆกัน มันเป็นก้อนเหมือนลูกเงาะเลย ผมเห็นบอกว่าต้นเงาะอะไรมาเตี้ยอย่างเงี้ยเปล่าต้นไม้ดอกไม้ น้องหอมมายืนใกล้ๆที่ให้พี่ๆเจก็ดู ว่ามันเหมือนเงาะจริงๆไหม นะ
เหมือนนะ
ดูดิเหมือนมากเลยอ่ะเหมือนลูกเงาะ มองไกลๆอ่ะ
พี่อันนั้นน่ะต้นไอ้นี่ไง
ต้นอะไรอ่ะ
ไอ้ที่
เป็ดไงนะเป็ดน้ำ บ้านนึงเขายังมีเลย บ้านเจพันตา
เนี่ยรูปเนี้ย แอปเปิล
ไม่ใช่
แอปเปิลเดี๋ยว
ไปใกล้แล้วใกล้ใกล้เรือเป็ดแล้ว
ยัง
ใช่ใช่นี่ไงเขาเขียนไว้ไปดูหน้า
ต้นหนามเนี่ย ลุ้นกันต้นอะไร
ลุ้นกันว่าต้นอะไร
หนามเยอะมากเลยเนาะ
นี่ไงนี่ไงเนี่ยเขียนไว้ดูนี่ นี่ไปไหนล่ะ
อ๋อ
พาชี โพเดียม
พาซิโพเดม
เลอเมอรีไอ อ๋อเนี่ยครับ
ลามเบอรี่ไอ
ต้นนี้แปลกมากเลยดอกเหมือนกับ ต้น
ลามเบอรี่ไอ
บอกไม่ถูกเหมือนต้นอะไรสักอย่าง
เหมือนดอกไอ้นี่ไงดอกลั่นทมไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ดอกมันเหมือนคล้ายๆอยู่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ชวนชมมั้ง คล้ายๆต้นชวนชม ดอกคล้ายกัน อันนี้พันไม้ทะเลทรายนะครับ อยู่ข้างในวันนี้ปิดทำการ อันนี้ครับกระบองเพชรนี่ลูกเขากินได้นะครับ นี่
ออกดอกแล้วอ่ะ
เนี่ยไอ้ดอกเหลืองๆเนี่ยกินได้นะครับ
เหรอ
เอาจริงก็ที่ในทะเลทรายเขากินกันน่ะ นี่ครับ นี่ก็ชื่อต้น อากาเวอร์
ได้กินนะพี่
โลสีเงิน อันนี้
ได้กินมะม่วง
โอเครู้เรื่อง อันนี้ก็จะเป็นต้น อากาเว ปากนกแก้ว
นกสามตัวน่ารักจังเลย
นี่
ไม่เห็นไม่ไปไหนเลย
อ้ายหมีใหญ่ นกเขา ไม่กลัวคนอันนี้ก็จะเป็นต้นหยกขาวนะครับ ต้นหยกขาว เป็นต้นพันไม้ทางทะเลทรายอย่างหนึ่ง ครับ อัญชันต้นอ๋อนี่
ต้นอัญชันเหรอ
เฮ้ ยแต่ดอกอัญชันไม่ต้นไม่หน้าตาอย่างนี้นี่
ดอกมันมาแล้ว เนี่ยดอกมัน
ไม่ใช่ ไอ้ดอกอัญชันที่เขาทำน้ำคนละแบบกันใช่ไหมพี่ คนละอย่างกันใช่ไหมฮะไอ้อันนี้ชื่อของเขาเฉยๆ
แต่มันเป็น
อัญชันชนิดหนึ่ง
อัญชันชนิดหนึ่งเป็นพวกเดียวกันแต่ว่ามันเขาไม่ได้กินเนาะ
อ๋อไม่กิน เพราะอัญชัน
แต่เขาจะหอม
อ๋อมันจะหอมเพราะอัญชันจริง
มีต้นเตี้ยๆตรงนู้นอ่ะจะถ่ายง่ายอยู่
อ๋อตรงนู้นนะครับที่เลยไปทางนู้น
อ่า
ครับพี่
ข้างทางนี่แหละ
ได้ครับพี่ขอบคุณมากเดินผ่าไปได้ใช่ไหมฮะ
อ๋อผ่าได้
ผ่าได้พี่ให้เดินผ่าเดินเข้าไปดิ เดินผ่าขอบคุณนะครับ
ค่ะ
พอมาครั้งแรกไม่รู้
เรามาครั้งแรกเราไม่รู้ เดินผ่าได้เจ้าหน้าที่ให้เดินนะฮะตามจริงก็ไม่เดินหรอกครับ เราก็เดินไปเรื่อยเลย ไหน อ๋ออันนั้นต้นเตี้ยถ่ายได้ เอามา เดินทะลุอีกด้านนะครับ นี่อัญชันเมื่อกี้นี้นะครับ
ดอกเยอะมากเลย
เขาบอกว่าอันเป็นดอกอัญชันต้น ไม่นิยมทานนะครับไม่ใช่ ดอกอัญชันแบบที่เอามาต้มน้ำกินนะครับไม่ใช่นะกินไม่ได้ครับ มาดมไม่เฉยครับ
แค่ชม
พี่ เจ้าหน้าที่รอพอจะบอกนะครับ ไปเราไปตรงนู้นตรงนี้เต็มเลยนี่ งามเต็มเลย ไป ใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้ว น้องหอมใกล้ความจริงแล้วเหลือเป็ด
6 โมงเหรอ
ใช่ กระทบมาหน่อยดิ อ้าวน้องหมา
เราน่าจะเอาไม้ตีไม้แบตมาเล่น
อ่านดิ เดี๋ยวพี่จะถ่ายไปนี้ ออกมายืนตรงนี้ พูดพระพายอด พูดดังๆ
พายอด สวยงามมากเลยเนาะ เขาอยู่ในน้ำใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วพอจะเข้าไปต้องนั่งเรือเข้าไปอ่ะ
เดินไม่ได้นะมีทางเดิน เห็นมีทางอย่างก็ทางเดินได้นะ
น่าจะผู้ชายเข้า
ทางนี่เข้าไม่ได้นะครับ
น่าจะนั่งเรือไปป่ะ
เขาทำให้แบบไปซ่อมบูรณะอย่างเดียว ไม่ได้เป็นในนี่พระพายอดอันเนี้ย ใกล้แล้ว
เมื่อกี้นะคะน้องหอมก็คือเข้ามาใช่ไหมคะเข้ามาก็ตอนนี้อ่ะเดินไปเดินมาตอนนี้ครบ2 ชั่วโมงน่าจะประมาณ2 ชั่วโมงกว่ามั้งไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าตั้งแต่น้องหอมเดินตั้งแต่ตรงนู้น
เดินจากนู้น
ฝั่งนู้นเหรอ
ใช่เดินจากนู้น
ฝั่งนู้น สุดท้ายไปตรงนู้นแล้วก็
ก็อ้อมมา
ค่ะ ตอนนี้ เราน่าจะมาอยู่ตรงนี้อยู่ต้นมะพร้าว ใช่ไหมคะเนี่ยต้นมะพร้าว ไม่ใช่ <laughs> ต้นมะพร้าวไม่ใช่ ปะปังแก้ว
ไม่เราอยู่นี่ พระพายอดอยู่นู่น
ส่วนน้ำ
นี่ยังอยู่แถวนี้นี่ไง
เอาอยู่ในนี่
อายูเฮียเนี่ย โอ้ยเดินขาหงิกเลยกว่าจะถึง โอเคเข้าใจแล้วรู้เรื่องปะ
โอเคไป ใหญ่จริงๆ
ใหญ่ บรรยากาศ น้องหอม
สำหรับคลิปนี้น้องหอมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ตอนนี้คือเดินมานี่คือเมื่อยขาสุดๆเลยนะคะ กลมแล้วนะคะ ตอนนี้คือรอบบวกแล้ว คือเมื่อกี้จากเมื่อกี้นะคะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เราก็เดินไปฝั่งนู้น แล้วก็เดินมาฝั่งนี้ ตอนนี้ก็คือแบบว่าเหนื่อยสุดๆเลย แล้วก็ปวดขามาก ตอนนี้น้องหอมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องหอมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหอมทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ